หิมะตกวันนี้เพื่อนๆ ตั้งแต่มาเพิ่งได้เจอ มาสองอาทิตย์แล้วเพิ่งได้เจอหิมะ วันนี้ไม่หนาวมากค่ะ ลบสอง ลบสอง ลบสองค่ะ ใครจะมาทำผมเนาะวันนี้ <laughs>